เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนตัวกูมันตกยุคไงไม่รู้อะรุ่นเก่าสู้ตาย ถึงตัวถึงเนื้อถึงตัว บึ้ม ไป ปับปับปับ ปับ ซ่าเหรอมึง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับลิปโป้นะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ทุกคนขอมา คอมเมนต์ขอมาพูดผิดอ่าเขาพิมพ์ว่าขอลิปโป้ตัวละครยี่สิบบาทไอไปกดดูมาแรงเนี่ยเห็นว่ามันใช้อะไรแปลกๆกันไม่รู้เลยผมไม่น่าใช้สักอันเลยอ่ะทำไมมันต้องเอาไอ้ Curse of Death แทนลองกินุสก็ไม่รู้ อ่ะผมใช้เป็นเซตนี้ดีกว่าใช้เซตผมดีกว่า ลองกินุสนะครับไอเทมที่เราเจาะมีลองกินุสนะครับ Curse of Death นะครับผมอ่าก็เป็นดาบตัดฮิวนะครับเกาะสะท้อนคุณจะใช้เกาะสะท้อนหรือว่า Shield of the Lost ก็ได้นะครับ ที่สำคัญต้องมี Rock Shield Rock Shield เนี่ย เป็นไอเทมที่ทำให้ลิปโป้เนี่ยไฟได้นานขึ้นนะครับ ปกติแล้วลำพังเนี่ยโดนลิปโป้ฮึดฮัตโชเนี่ย skill combo เขาเนี่ยก็แทบจะยืนไม่อยู่แล้ว การที่จะฆ่ามาได้คือต้องรีบ burst มันให้ได้ไวที่สุดไม่งั้น sustain ulti sustain ของมันอาจจะมี Impact ต่อ fight มากนะครับที่ทั้งดังนั้นเนี่ยปกติลิปโป้ไม่ได้อึดขนาดนั้นแป๊บเดียว burst แป๊บเดียวก็หายแล้ว Rock Shield เนี่ยจะทำให้ลิปโป้เนี่ยมันแบบ combo ได้เต็มที่นะครับเผื่อๆมีสองชุดอ่าแบบถ้าโดนโถมมานะยังไงก็ลิปโป้สองชุดทันอยู่แล้วแล้วก็ทอยครับจะใช้เป็นเกาะเกิดก็ได้นะครับแต่ผมใช้เป็นทอยครับส่วนใหญ่ว่าถ้าเกิดมาแล้ว ไม่มีดูดเลือดก็ตายอยู่ดีเลือดกระจึงหนึ่งลิปโป้อ่ะมันเวลาเราจะตายอ่ะเราไปตายตรงไหนหรือว่านู่นท้าย fight นู่นเพราะเราต้องไปล้วง carry ไงล้วง carry ล้วง mage ไงเออพลังแฝงผมเห็นคนใช้เกาะเขียวก็ใช้ Devil Awake ก็ใช้แต่ผมใช้เป็นดาบปักนะครับใช้เป็นดาบปักอ่าเพราะว่า วิธีการเล่นเนี่ยดาบปักก็คือเรากด ulti ก่อนแล้ว combo เข้าไปแต่ถ้าเป็น Curse of Death เนี่ย skill หนึ่งสามรอบปับปับปับเพื่อโชว์ไปแล้วค่อยกด ulti นะอ่าวิธีการเล่นแต่ผมใช้เป็นดาบปักนะเพราะผมใช้เป็นรอบเดียวพอเอ่อใช้ orb มาครับพลังแฝงลองใช้ orb มาความเร็วโจมตีผมใช้เป็นความเร็วโจมตียี่สิบหกนะครับด้วยความที่ตัวละครสมัยนี้มี sustain เกือบหมดซึ่งเราไปคือทัชโช แล้วเขาไม่ตายอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราเมื่อในเมื่อเราคือทัชโชแล้วเราหนีไม่ได้นะครับผมจะต้องยืนตีผมเลยเอาตีไวมาครับยี่สิบหกนะครับ rune เป็นเอ่อ rune ก็จะเป็น Awake Spirit แล้วก็ Dragon นะครับใช้เป็น Flicker ครับจะใช้เป็น Golden Body ก็ได้นะแต่ผมใช้เป็น Awake นะเพราะว่าสองชิ้นแรกของผมเนี่ยถ้าแม่ง rune คีมาก็ หวานเจี๊ยบมาไปรับชมคลิปกันครับ ลิปโป้วีรบุรุษยี่สิบบาทอืมคอมเมนต์นะครับอยากให้อยาก ขอมาก็เดี๋ยวจัดให้ แต่ก่อนผมเล่นลิปโป้ผมชอบมาตรงกลางเลยเพราะมันไวกว่าชาวบ้านเขาไง เห็นไหม มันไวกว่าชาวบ้านเขา ผมก็ยึดแอลขวาให้ ใบจ่ามี execute นะครับผมไม่น่าจะไหว เราต้องใส่โดนทุก skill อะแล้วก็ต้องรอดูว่ามันใส่ skill อะไรพลาด โดดใส่ผมมั้งดูทรงแล้ว เห็นไหมแบบสูสีเลยเห็นปะ กล่าวไว้แล้วมันต้องสูสี เป็นผมครับ support ทีมเข้ามาด้วยเมื่อกี้ต้องระวัง ไม่มาครับ นี่ดูความโหดความบ้าของมันดีคนดู
An enemy has been defeated.
เชื่อไปจ่ามันบ้าขนาดนั้นเลยวะ ไม่ตัวกูนี่มันอ่อนขนาดนั้นเลยวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนตัวกูมันตกยุคไงไม่รู้อ่ะมันแบบเหมือนเอาตัวตกยุคมาสู้อ่ะเหมือนร่างเหมือนเหมือนเหมือนตัวเดียวกันนะแต่ตัวกูรุ่นเก่าอ่ะ อย่าบอกนะถ้ามันทิ้งป้อมไปคือเสร็จโจร เสร็จโจโสเจ็ด
Your team has destroyed a tower.
ทำไม ทำไม กูตกรุ่นแล้ว ไอ้เหี้ย อัพหน่อยเว้ยอัพแผ่นหน่อยเว้ยโป้ ดันยาวนะครับ เกมตีป้อมนี่
Ultimate. An enemy has been defeated.
Nice assisting.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นไวเล่น
Enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ค่อยยังชั่วหน่อย ได้สองตัวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
หืมหืม ซ่านะไอสัตว์
Ultimate.
เป็นโซดาสิงเลย กันบนเหรอ มาพี่มาละ
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
โอเค รุ่นเก่าสู้ตาย มาแล้วสัตว์คุยกับกิฟเสร็จแล้ว
Has been defeated. An ally has been defeated. Bloodbath.
ไอ้โอ้ไอ้เพนมาทำไมวะ เชี่ยเดี๋ยวรอกันเวทกูก่อนเถอะ ดูดิเพเพนมันฟันฉับเดียวสามพัน ไปเลยเพื่อน แอตแทกเว้ย
An ally has been defeated.
นี่ไง
An enemy has been defeated.
ไปมึงทัวร์สวรรค์ ตัวอะไรวะ โอ้ กลัวกลัวกลัว เอาดิเพื่อน ช็อกไปเลย ปึ๊บ เฮ้ยมันวาร์ปหนี
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ไหนวะอยู่ไหนวะ เชี่ยใบจานเลยมึงซ่าอะไรวะไอสัตว์ฮะ
An ally has been defeated.
โอเค มึงอะกูไม่กลัวหรอก กูกลัวนักนูข้างหลังมึงอะ
Some say I used to have a partner named Yao-chan. Equipment ability is not ready.
มาหลัดช็อกไปเลย เฮ้ยได้ฟิกได้ฟิกได้ฟิกเว้ย ซ่าเหรอมึง
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
บึ๊บ มา
An ally has been defeated.
ถึงตัว ถึงเนื้อถึงตัว
You have defeated an enemy.
บึ้ม
Onslaught.
ไป ปับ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 โอเค
An enemy has been defeated. Double kill.
วีถ้าเป็นหลุดดิปโป้ ตัว standard ต่ำ standard ต่ำตัวมันเหมือนแบบ ตัวมัน balance อะแต่เป็น balance ในขั้นแบบ สมมติถ้า balance คือห้าใช่ไหมห้าเต็มสิบใช่ไหมคือครึ่งใช่ไหมสี่จุดเจ็ดอะไรเงี้ย มันก็ห้าจุดหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยลิปโป้ ก็ยังโอเคครับ damage ก็ที่หนึ่งครับผม ได้ฟันเยอะครับบาจ่านี่มันมึนตอนท้ายนะครับ ก็ลิปโป้นะครับผมที่ทุกคนขอมาครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมใช้เป็นเซต item นี้นะผมเห็น item หลายๆอย่างมันก็เขาใช้กันแบบหลากหลายมากอ่ะเออแต่ผมใช้เซตนี้รู้สึกว่าแม่งเข้ามือกว่ามีทั้งอึดแรงนะเออ flicker นี่ต้องใช้นะอย่าไปใช้ execute ผมเห็นว่าใช้ execute กันเยอะไม่รู้ว่าใช้ทำไม execute โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ